ก็สวัสดีเช้าวัน เสาร์วันที่ 10 เดือนกันยายนด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตเรื่องกระถาง สไตล์สวนถาดกันนะครับ ก็อันนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่เสร็จสมบูรณ์เตรียมเสร็จเตรียมส่งนะครับนะ เตรียมส่งนี่ก็เคลือบเงาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ นี่ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ก็อีกแบบหนึ่ง นะครับเป็นสไตล์น้ำตกนะครับนี่เป็นภูเขานะครับ ก็ราคา ย่อมๆลงมาบ้างนะครับ อันนี้ก็ 3,000 ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ 2,000 ประมาณนี้ นะครับ ก็เรื่องขนาดก็ ส่วนใหญ่ก็จะเล็กๆประมาณนี้ 3,000 ก็จะอยู่ที่60 70นะครับ60คูณ40อย่างนี้70คูณ40อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ ดูโครงสร้างด้านในครับ เขาก็จะมีรู นะครับ แล้วข้างหลังนั่นก็เตรียมขึ้น รายละเอียดนะครับ ก็ข้างหลังนี่ใหญ่ๆทั้งนั้นครับนะระดับ1เมตร นะครับระดับ1เมตรก็ เป็นของลูกค้าหลายท่านอยู่ที่สั่งมานะครับ ระดับ1เมตร ก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะสั่งขนาดย่อมๆลงมาขนาดเล็กๆก็มาขนาดนี้นะครับ นะ60 70ประมาณนี้ นะครับก็ใครสนใจสวนถาดยังไงก็เข้ามาทักได้ครับเข้ามาทักได้ใน inbox เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หลังจาก การห่างหายจากการปั้นสวนถาดไปอยู่พอสมควร เพราะว่าไปปั้นกระถาง ชุดใหญ่ ชุดแบบนี้นะครับ ก็หลายเดือนอยู่ นะครับ สั่งมาเยอะมากครับกระถางนี้ก็มาปั้น แบบนี้เยอะมากครับ ก็หลายใบอยู่นะครับ เพราะว่า กว่าจะได้ใบหนึ่งก็เป็นเดือนๆนะครับ กระถางประมาณนี้ นะครับ เพราะว่าหลายขั้นตอนมาก นะครับ เห็นอย่างนี้หลายขั้นตอนมากครับ ครับนี่ก็เกือบเสร็จเหมือนกันครับนะครับนี่ก็เกือบเสร็จ เดี๋ยวข้างหลังครับใส่ลาย นะครับ อันนี้ก็ เพิ่งจะขึ้นไปได้ 2-3 วันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ติดตั้งตรงนี้ด้วยแล้วก็เสริมตรงนี้ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเตรียมเจาะรูให้ปูนมันเซ็ตตัวเจาะรูอีก นะครับ ก็หลายขั้นตอนอยู่อันนี้1เมตรนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ผมก็จะทำเอาไว้โชว์ไว้ที่บ้านด้วย1เมตรนะใครสนใจใหญ่ๆก็บอกได้ครับแต่ถ้าใครคิดว่าไม่มีพื้นที่ก็เอาเล็กๆได้ครับนะแล้วแต่ที่จะชอบ ขนาดเรื่องขนาดบอกได้ครับนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ขอให้ติดตามชมกันต่อไปนะครับ ว่ามีอะไร จะมาเซอร์ไพรส์ให้กับเพื่อนๆอีกนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ